ไหม
ที่ศาลสั่งถูกปลด
แหม วิทย์ยังอยู่วิทย์ยังอยู่
ได้ยัง
สาริกาว่าไง ได้แล้วบอกอาดิ ได้แล้วครับ ได้แล้วค่ะคุณอา
เอามา
แต่ว่าเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวได้ลองไฟดูนะ
เอากันน้ำไปก่อนไหม
อันนี้
กันลงกันแดดอะไรเอากันน้ำก่อน
ครับพ่อ เอาเบื้องหลังก่อน
ไอ้มึงส่องหน้านะไม่ได้ส่องอะไรนะ ไอ้อัง
เพราะว่าจะมาเอา
มายืนตรงนี้นะ
อะไรของเขาแต่งตัว
มายืนตรงกูเนี่ยตรงนี้
หมวกเมิกอยู่ไหนอ่ะเอาให้เขาเลย
ไอ้
ต้นแบบไวอยู่
แป้งมีหมวกด้วยป่ะเว้ยมีเนาะ เออเอามาใช้เขาเลยตอนนี้บ้างแล้ว
เดี๋ยวยื่นให้
ซ้อมอยู่ที่นั่น แป้งเขาบอกเอาด็อกออกด้วย
โอ้โห
ตุ้มหมูเหรอ
เอาเปิดไฟไว้นี่เลย
เป็น ปลอมตัวไปเลย
ตุ้มหมูออกเลย
มันไป